สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับศึก ของ น้ำอัดลมนะครับผมช่วงนี้กระแสมาแรงมากนะครับผมตอนนี้ นะฮะ ตอนนี้เราเจอกับน้ำอัดลมนะครับ แปลกๆใหม่ๆแล้วนะครับผมวันนี้โอ้โหผม นะครับจะเปลี่ยนจากโดนกระแสนี่เป็นโดนตลอดนะครับชื่อ EP นะครับตอนนี้โอ้โหไม่รู้ว่า ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรา มาลองกับน้ำตอนนี้นะครับผม ยี่ห้อนี้เข้ามานะครับจาก2ค่ายเขากำลังสู้กันใหญ่ครับศึกใหญ่กับ2ค่ายนะครับ แต่นี่เป็นแบรนด์ของไทยเรานะผม เปิดตัวมาอย่างใหม่แล้วผมอยากลองมากๆเลยนะครับผมตอนนี้เพื่อนๆนี่นะครับผมแบรนด์นะครับผม นี่ครับผม เอสโคล่า นะครับ นะฮะ แบรนด์ เอสโคล่า นะครับผม นี่ครับผมนี่นะครับ แบรนด์ เอสโคล่า นะครับผมก็เราก็รู้อยู่นะครับเป็นของบริษัทเสริม สุขนะครับผมเป็นของ ก็ น้ำเนี่ยครับผมเป็นใสๆเลยนะ ครับผม แต่ เขาบอกว่า มันมีรูปนะ ส้มกับมะพร้าวนะเพื่อนๆผมก็ เอ๊ะอะไร ก็เลยอยากจะซื้อมาลองชิมดูนะครับผม นี่นะฮะ มีคำว่าโคโค่นะ กับคำว่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะอ่านว่าแมนซิ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเพื่อนๆ cocomansi หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ แล้วก็มี QR code ให้สแกนนะ อันนี้อาจจะ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นการสแกน เพื่อดู ประวัติ หรือรายละเอียดของน้ำ S นี้หรือเปล่านะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นมาจากภาพยนตร์ Squid Game นะครับผมอันนี้เป็นรูปของ ผมเรียกว่าน้องโกโกวาแล้วกันนะ ฮะน่าจะเข้าใจกันอย่างนั้นนะน้องโกโกวานะ ฮะ นี่ครับ อันนี้ตัวนี้ไม่ได้เป็น zero น้ำตาลนะไม่ได้ 0% นะ ก็คือว่านี้เป็น มีน้ำตาลนะครับ23 กรัมนะ ฮะ ก็ เขาบอกว่าเป็น น้ำกลิ่นนะ กลิ่นมะพร้าวและส้มคาราแมนซี่อ๋อแมนซี่ แมนซี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ครับผม S เดี๋ยววันนี้ลองชิมดูนะครับผม ดูใสๆอย่างนี้จะใสซื่อบริสุทธิ์หรือเปล่านะเพื่อนๆหรือว่าจะโดนอย่างจังเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันครับก็ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้รีวิวของน้ำอัดลมค่ายใหญ่ไป2ค่ายนะครับก่อนหน้านี้นะครับผม ก็ที่เป็นกระแสนะครับ ก็ผมก็ไม่คิดเลยว่า จะมีของอีกเจ้าหนึ่งนะครับผม นะครับก็คือ S นะครับ ออกมาสู้ศึกครั้งนี้ของน้ำอัดลมนะครับเพื่อนๆนะ ช่วงนี้กระแสน้ำอัดลมนี่แบบสู้ศึกกันอย่างหนักเลยนะครับผม ก็ กับถ้าแบรนด์ S เนี่ย เราก็จะได้กินแต่ตัวที่เป็นโคล่านะครับ นะฮะรสชาติเขาก็จะ ไม่เหมือน ของใครเหมือนกันครับผมแต่ละแบรนด์ก็จะมี รสชาติที่เขาไม่เหมือนกันนะครับผม ก็อันนี้ผมว่ามันก็แปลกๆดีเนาะอยากลองดูนะเพื่อนๆนะ ครับ อยากลองชิมดูนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้จะมาลองกันนะครับผม นี้นะครับแก้วเดิมเลยนะครับผม นี่ครับผมน้ำ เดี๋ยวนี้เรามาลองชิมนะครับผม อันนี้ผมจะไม่ใส่น้ำแข็งนะครับผมอันนี้ผมแช่เย็นมาเลยนะ แล้วก็มาลองชิมดูนะ ตอนนี้กลิ่นโอ้โหกลิ่น โอ้โหกลิ่นนี่แบบว่า แปลกประหลาดกว่า ตั้งแต่ผมเกิดมาเลยนะเนี่ย โอ้โหกลิ่นแบบ กลิ่นนี่สุดยอดนะครับผมแค่กลิ่นมานี่แบบ เห็น นี่ครับน้องโกโกวาใสๆนี่มาใสๆนี่ไม่ได้ใสเลยนะครับ น้องไม่ได้ใสเลยครับผม กลิ่นน้องนี่แบบ กลิ่นน้องนี่มาแรงมากนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวมาลองกัน ดูนะครับน้ำ มาใสๆเลยนะครับแต่รสชาติจะใสหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่กลิ่นนี่แบบว่า คือแบบ กลิ่นนี่แบบว่ามาแล้วครับโดดมาแล้วครับผมกลิ่น โอ้โห นี่นะฮะ กลิ่นนะ โอ้โหกลิ่นนี่แบบ คือเป็นอะไรที่แบบผสมผสานกันได้แบบลงตัวจริงๆนะ ครับสุดยอดเลยนะครับผม กลิ่นนี้แบบว่า มีกลิ่น เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอย่างนะ กลิ่นมันจะมีทั้งกลิ่น ของส้มนะเพื่อนๆ กลิ่นของส้ม แล้วก็กลิ่นของ มะพร้าว แบบมะพร้าวจริงๆเลยอะ กลิ่นมะพร้าวแล้วก็กลิ่นส้มชัดเจนมาก ชัดเจนมาก คือเราต้องแบบ แยกประสาทสัมผัสให้ดีนะ เพราะกลิ่นมันสามารถรวมกันได้นะผม เป็นเรื่องที่แปลกมากนะ เดี๋ยวขอชิมเลยนะครับผม รสชาติก็ผสมกับกลิ่นนะ พอมันผสมกันเราก็แยกไม่ออกแล้วว่า มันเป็นตัวน้ำด้วยไหม หรือว่ามันเป็นแค่กลิ่น แต่ถ้าอ่านที่จากขวดนะ เขาก็จะบอกว่าเป็นแค่กลิ่นนะ ครับ เขาบอกว่าเป็นแค่กลิ่นนะ แต่ตัวน้ำเนี่ย เวลาเราดื่มไปเนี่ย จากหลายๆแบรนด์ที่ผมผ่านมานะ ผมจะรู้สึกว่ามันบางทีมันเหมือนแบบ กลมกลืนไปกับน้ำอัดลมที่เราดื่มไปเลยอะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันกลมกลืนกัน มันก็เลยแยกไม่ออกว่า น้ำอันนี้มันเอา ตัวน้ำของมะพร้าวหรือส้มมาด้วยไหมอันนี้ ถ้าเอามาด้วยมันก็คงมาเป็นสีนี้ไม่ได้แน่นอน เป็นสีนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามัน สีมันขาวเหมือนน้ำเปล่าเลยอะมันจริงๆนะเพื่อนๆดูดิ มันไม่ได้มีสีอะไรที่แบบเป็นสีของ ความขุ่นของตัวผลไม้แล้วมัน เรานึกภาพออกใช่ไหมว่า ถ้าผลไม้อย่างน้ำมะพร้าวมันก็ต้องมีความขุ่นนะ จะขาวก็จริงแต่มันก็ต้องมีความขุ่น จะใสก็จริงแต่มันก็ต้องมีความขุ่นเหมือนกัน อย่างน้ำส้ม มันแน่นอนมันต้องเป็นสีส้มๆ แต่อันนี้เขาสามารถดึงกลิ่นของมันมานะ แล้วก็มาผสมรวม ผมก็เลยรู้สึกว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีในการพัฒนาน้ำอัดลมเนี่ย มันพิเศษกับ ผู้บริโภคมากเลยนะ ผมรู้สึกว่า รสชาติมันไปไกลเยอะเลยนะมันไม่เหมือนเดิมอะมันแปลกดีนะ ก็ตอนนี้มาถึง มะพร้าวกับน้ำส้มนะครับ ควบรวมกันแล้วนะ ก็รสชาติ ก็แยกไม่ออกอ่ะ มันก็คือเป็นน้ำหวาน แล้วเรารู้สึกว่าเราเหมือนเรากินน้ำมะพร้าวไป เหมือนรู้สึกว่ากินน้ำส้มไปพร้อมๆกันเลยอ่ะ แต่มันก็คือน้ำอัดลมที่ผสม กลิ่นของตัวผลิตภัณฑ์ที่เขาโฆษณาไว้นะครับ แต่ก็บอกว่าโอเคมากครับผม ถือว่าโอเคมากครับกับ เจ้า S นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็คือว่าชอบนะครับ ชอบหอม หวานอร่อยนะครับผมนะฮะ ไม่รู้เปรี้ยว เปรี้ยวหวานหวาน หอมมะพร้าว หอมส้ม หวานเปรี้ยว ผสมกันก็คือเป็นรส เป็นกลิ่นที่มาแบบ นะครับ แปลกมาก เราก็ ถือว่าโดนกระแส EP นี้ก็คือว่าน้ำตัวนี้ มีทั้งความหวาน ความ ไม่รู้ว่าเปรี้ยว เปรี้ยวนี่คือเปรี้ยวจาก ความเปรี้ยวของน้ำหรือของกลิ่นอะไรผมแยกไม่ออกนะตอนนี้ นะครับผมก็ วันนี้นะครับสั้นๆนะครับกับคลิป นะครับอีกค่ายหนึ่ง นะครับช่วงนี้กระแสน้ำอัดลมนี่มาหลายมากครับผม ก็วันนี้ ผมมาลองนะครับกับ S ถือว่าผ่านนะครับ นะฮะ แล้ว เรามาเจอกันนะครับกับ EP หน้านะครับ จะไปโดนอะไรอีกนะครับผมช่วงนี้จะโดนบ่อย <laughs> ผมอาจจะเปลี่ยน EP เป็น โดนอีกแล้วหรือเปล่าหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยโดนตลอดหรือเปล่าไม่ใช่โดนกระแสนะตอนนี้นะครับผม ก็ฝากนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการ ติดตามนะครับผม ก็ผมขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา เจอกันนะครับผมใน EP ถัดไปนะครับจะโดนกระแสอะไรนะครับ ก็ นะครับ สวัสดีครับ